วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้มารีวิวรอบสองนะคะ วันนี้ก็จะผัดกะเหรี่ยงน้ำพริก แกงกะเหรี่ยงปลากดคังค่ะ น้ำพริกกะเหรี่ยงอันนี้ก็ป้าเกียวไปได้สูตรมา 30 ปีแล้วค่ะ จากคนกะเหรี่ยงนะคะรสอันนี้จะอร่อยมากค่ะ เผ็ดร้อนค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากค่ะ ก็ป้าเกียวก็มาสอนลุงแซมเขาโขลกน้ำพริกแบบนี้นะคะ ก็จะให้เขาทำขายค่ะ เพราะว่าป้าเกียวก็ทำแล้วก็อร่อยเพื่อนฝูงก็รับประทานกันแล้วติดใจนะคะ ก็วันนี้ก็มาสอนเขานะคะ อันนี้ลุงแซมเป็นคนผัดค่ะ
นี่มาสอนถึงครัวลุงแซมเลยนะครับ นี่เลยครับ
นี่มาสอนค่ะสอนถึงที่
อันนี้นี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีวิชาที่มาสอน เป็นครั้งแรกที่ป้าเกียวสอนใช่ไหมครับ
ค่ะครั้งแรกเลยค่ะที่สอนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเพราะปกติ
นี่เป็นคนแรกนะครับ ครับ เป็น อนุ โอ้ไฟแรงครับ
เอาน้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่นี่ครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ป้าเกียวอนุเคราะห์ให้มา
ใส่นิดเดียว
เปิดบูดหน่อยแล้วจะเปิดบูด
ใส่อีก ผัดไปไอไปจามไปค่ะ
โอ้โหครับหอมมากเลยครับหอมมากเลย
ดีครับ ดีครับดีครับธรรมชาติดีครับต่อแล้วก็ต่อเนื่องครับ
นี่เลยครับ นะครับป้าเกียวทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาให้ลุงแซมทำใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ
ใส่ปลาค่ะ
ตอนนี้ใส่ปลาลงไปแล้ว น่าจะสองไปนะครับ แล้วเปิดดูจะเสียงดังหน่อยนะครับ ไฟระดับไหนครับไฟ ต่อไปใส่อะไรครับ
นี่ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ
เอาเครื่องปรุงนะครับสำหรับที่ปรุงไว้แล้วนะครับ โอ้พริกแกงหอมมากครับพริกแกงกะเหรี่ยง
เอาน้ำปลาอยู่ไหนไม่รู้
ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ
ปลาเลยครับ
ชิมดูก่อนนะ
วันนี้เป็นเมนูสาธิตนะครับเป็นอาหาร
ครับ
พริกแกงกะเหรี่ยงปลาคังนะครับ
หอมมากเลยครับหอมมากเลยน้ำคลุกคลิกแล้ว
เอาทีนี้เอาทีนี้
อ้าว
เวลาผัดน้ำคลุกคลิกนะครับ
ลงขั้นตอนต่อไปใส่อะไรครับขั้นตอนต่อไป
อันนี้ใส่ผักแล้วค่ะ
ใส่ผักลงไป
แล้วก็เดี๋ยวก็
อ้าวอธิบายด้วยครับ
เรื่องต่อไปก็แค่ใส่ผัก
มีอะไรด้วยครับต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใส่น้ำโอ้กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้
ดูนิดนะคะ
แกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับคือใส่
ขั้นสุดท้ายนะครับ
ใส่ผักโรยค่ะ
ผักโรย
ใส่ผักโรยขั้นสุดท้ายครับมะเขือแล้วครับมะเขือ
มะเขือพอแล้ว
พอแล้วโอเค
แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว ใส่น้ำมันจะได้
คนมาเมื่อกี้เติมน้ำไป สีสันสดใส ไฮไลท์อยู่ที่พริกแกงนะครับพริกแกงที่ป้าเกียวตำวันนี้ครับตำทั้งวันนะครับเพื่อนะครับ
ดีดีดี
เพื่อนี้นะครับ พริกกะเหรี่ยงหอมมากนะครับหอมมากที่ป้าเกียวให้มา
อ่ะพอแล้ว
โอเคนะครับ
มันจะเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกใช่ไหม
อ้าว เสร็จแล้วใช่ไหมป้าเกียว
เสร็จแล้วค่ะ
เอานี่นะ
เนี่ย
น้ำต้องเติมอีกไหมพอไหม
เอายางรัดน้ำแข็ง
น้ำพอไหมครับ
พอแล้วค่ะ
คลุกคลิกนะครับนี่เลย
พอ โอ้โห
ร้อนๆนะครับกลิ่นหอมมากเลย
ฟันโชว์เลยครับฟันโชว์เลยครับ โอ้เมนูแนะนำนะครับเมนูเด็ดของลุงแซม
แกงปลาพริกกะเหรี่ยงปลากดคังครับสูตรนี้สูตรของป้าเกียวลุงวิทย์ครับนี่นะครับเดี๋ยวเทลงจานครับ
โอเค